เอา เออ อืม ห้องห้อง เปื้อนเสื้อเลยนั่นน่ะ
แต่ว่าโอ้แม่เสียตกกัน
นี่ไงนะ
แต่ว่า มันยังร่างเดียวมันบ่มีโคเนาะก็กับภาพใจอัน อันตัดสั่งได้ไรอันอันกระดาษสั่งว่าเอ้า
มือตัวเลย
บ่ซื้อบ่บ่ซื้อเป็นร่างบ่ร่างเดียวเนาะบ่ร่างละ
พอดูหมด
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมจะมากินมาม่าเผ็ดนะ ไม่รู้ว่าจะกินได้เปล่าเด็กนี่ครับมีหน้าตา
เออ ครับ ใส่ไหมครับใส่บ่ใส่ผงเลยบ่ นี่ผงเผ็ดมัน
ดีครับดี
มาม่าอย่างก็มาม่าญี่ปุ่น
ผง ผงแดงเลย
แม่นบ่ญี่ปุ่นหรือเกาหลี
ผงแดงเลย
แดงๆนะลองใส่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะมันเป็นยังไงแดงๆใส่ลงใส่ลงใส่ลง
นี่ครับ
ใส่ลง
นี่
อย่าหลายแล้วมันสิเผ็ด
ยังไง
แม่คุยกับแม่เราติดตีติดย่ำอยู่เลยคุยกับแม่ต้องคุยคนไม่ไหว
เดี๋ยวลงก่อน ไอ้กูลงมาเดี๋ยว เออ
อุ้ย
โอ้ท่านผู้ชมแน่เลย
เมื่อกี้ก็เห็นลงอยู่เลย
เห็นด้วยบอกเอา
มา
จัดการเลยครับ
ลุยกันเลยครับ
ครับ
พออ่ะ
อ่า
ลุย
ลุยเลย
หนึ่งสองสามไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ไป
หนึ่ง สองสาม one two three เริ่ม
ไป อืม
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 ตาแข็งมาหวานนะจ้า
หยุดเผ็ดแล้วนะครับ
ตาตาตาหวานก่อน
เผ็ดไหมเพื่อน
โอ้ ไปเอาน้ำก่อน
ๆเดี๋ยวนะ เดี๋ยว
เดี๋ยวมา เดี๋ยวไปจ่อ ไป
อืม
กินต่อ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปทำลาย เอา โมโห เป็นยังไง รีวิวรีวิวมาม่า
ปากดำเลยเปล่า
ปากเพชรเลย
ดูลิ้นดำเลย
อืมมันไหมเลยนะ มาม่า เผ็ด เกาหลีว่ะ อันนี้น้องภูรีวิวเผ็ดจริงไหม เผ็ดบ่
เผ็ดหน่อย
เผ็ดนิดหน่อยถ้าใส่หลายกับเผ็ดหลาย ผงเนี่ยผงผงพริกอะ
เออ คันเอามาม่าอันหนึ่งมามาใส่แล้วก็ใส่เครื่องปรุงหมดถุงแล้วก็เอาเครื่องปรุงหลายๆมาใส่หมดถุง
ว้ายเผ็ดไม่ใหญ่
ปากเขาก็กว้างขึ้น
เออ
หน้าเขาก็แดงขึ้น
แย่เลยเนี่ย อืม นี่ โอ้ มับมับลงไป โอ้ โทรศัพท์พอเขาวะ กลับมาเข้ามา
โอ้ยเราจะแกล้งพ่อนะครับ
เออบอกให้แม่
เงียบเงียบเงียบ เออเออ
เอาไปไหน
เราจะเอาตัวออก
อ๋อเออ เอาไปไหวเปิดเอาไหวที่ไหม
แกะเรียบร้อย ซ่อนเรียบร้อย ซ่อนเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน
ดูอยู่เลย
เงียบนะ
แม่กระดัด
พอไปตาพอไปตา
ฮะ
ไปตา พ่อเขามาดัง
ทางไหน
<laughs> พอ
ไปคือหายไหน
มัน ไปดูหลังบ่าสิ
ไปบอก
ไป
เอาหลังอีกสิแหละ
มี มีมันว่าไปที่นู่นกันได้
ส่งก่อน
เออเบิก
โทษเนาะคนละคำ
แช่น้ำไว้ด้วยมันก็หวาน
มันเผ็ดไง
แม่ว่าแต่มันโชม
มันหนามันหวาน มะขามแช่อิ่มมี เป็นหวานอันนี้หมู
เอาไปรุ่นเขากินหมด กินยางหลายก็เลยซ้อมมวยน่ะ มันก็ก็มันก็ก็ก็มาคู่อยู่ ก็เราพอขึ้นมาตรงไหน ที่จะกินบ่
อืม อร่อยเลย
ขนมอันนั้นก็เลยเอามาข้าวเกรียบเลยเพื่อ ขนมอันนั้นจริง พอน้องผู้มันชอบไปสู่ร้านไม่ยกแม่ก็เลยให้พอเอา ซองมันไป ปรากฏว่าหลง ขนาดเอาซองไปนั่นเลย
อืม เออ อืม อ๋ออ๋อ เปื้อนเสื้ออะไรนั่นน่ะ
แบบน่าโอ้แม่ทำครับ
นี่ไง
แต่ว่า มันยังร่างเดียวมันบ่มีโคเนาะก็กับภาพใจอัน อันตัดสั่งได้ไรอันอันกระดาษสั่งว่าเอ้า
หมดถ้วย
บ่ซื้อบ่บ่ซื้อเป็นร่างบ่ร่างเดียวเนาะบ่ร่างอัน
ขอดูหมดถ้วย
ว้า
ซื้ออยู่แต่
หมด
ว
มันบ่มีโคเอ้าบ่มีโคเจ้าคือ
ถ้วยครับ
ช่วยเลยครับ
บ่ให้ข่อยสองบาทหรือสามบาทก็ได้ตัวแต่ว่าซื้อเอา
โอเคครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ
ไปขาย เพิ่นพับแล้วก็เลยเพิ่นได้เอาใส่แล้วก็เลยบ่อยากเว้าหลาย
ครับผม ฝากติดตามนะ เอาเอาสมัครสมัคร
จื้อไว้ก็เศร้าขายนะ
ทำไมไหม
บ้าน
ไหนก็
อืม
ลูกคอยกิน
โอ้โห
บ้านนั้นน่ะเขาสิให้ฟัดไปเลยไหน
โอ้ อืม
สองบาทก็ได้สามบาทถึงไปอีกสิบบาทหนึ่ง
ไป
หมดทั้งหมดเลยครับ
หมดทั้งหมดเลยครับ อิ่มเอือบเลย อร่อยสุดยอด
ได้เสียยังเพชรดูก็ไม่มีแรงเลย
เออพอก่อน สวัสดีครับบาย
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนฝากติดตามด้วยนะครับ
เฮ้ยแม่ฝากติดตามแล้วกด subscribe แล้วกดกระดิ่งแล้วขึ้นมาเยอะๆเลย
ครับสวัสดีครับดิด
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
เนี่ย
แล้วก็ขอ
พอยัง เฮ้ย
เอา
โอ้
อิ่มแล้ว
ดีแม่ ไปบายบายดีกว่า ไม่ไหวแล้ว
แล้วผมก็ขอขอละหนึ่งเงิน แล้ว
กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
แล้วก็ขอ เงินคนละหนึ่งอันด้วยนะครับ
เออครับหนึ่งอันเนี่ย
เขาขอด่าขอหยัง
เออ
สำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนถ้าใครอยากให้ผมกินเผ็ดหรือกินอะไรบ้างเนี่ยก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย